เจ้านี่มีอย่างพังนอ มันแกงหัวลานอืมหนาม บะแตกน้ำพริกกะปิ น้ำพริกหยวก กินตะมีตำเกิดแก้วตะอี้กะลามแล้วรู้แล้วเจ้าจะได้แหม
ทำเนี่ยพอเราเพื่อชาวบ้าน
เออ
กินยังนักหนา
ก็อิ่มดู นี่เขาเรียกว่ากินหรูหราแล้วเนี่ย
นี่นี่ผักบุ้งเนี่ยเก็บมาเมื่อเช้านี่
ผักบุ้งก็มีนี่
นี่เก็บมาเช้านี่
เก็บที่ไหน
ตากเย็นอยู่
เออบุ้งมันออกแล้วบอก
อยู่ในน้ำก็ออกเนอะ
นึกว่าจะไปซื้อเอา ของไปซื้อมันบลามก้า
ว่ามันก็ปี
อืม มันมาตักเป็นโบราณนี่
มันบ่มัก
ก็มากอะ ที่มันเป็นผักเป็นตึงมากถ้าเป็นจิ้มตึงมากเนาะ
คนบ่มัก อืม
ถ้าหลับถ้ารู้นี่
ก็เป็นยอดเป้าอะมากอยู่
มาก เป็นหัวลานแล้วก็
พ่อกูหลง
สามสิบสี่สิบปีถึงจะใหญ่
กูหลงสร้างนี่ มันกินเนี่ย ยอดยอดร้าน ยอดร้านเพิ่นก็บ่กินกูหลงสร้าง
ยอดลานที่ไหน
ยอดบักพร้าวเนี่ยยอดนี่อ่อนๆน่ะยอดพร้าวอะ
ลานลำตรือ นี่ผักแหนมบอก เก็บหน่อยนะ
บ้านนี่
วันนี้
นี่ดิต้นอยู่หลังบ้านหลังน้ำ
ใครจะไปตัดสุกแต่แสกแก้วบ้าน อืม ลำขนาดนั้น
อืม
หมดนี่บ่มี กินสักอย่างแกมีต้องผักล้วนๆดู เอาละ กินให้มันขำต้องไว้ก่อนแขวงต้องไว้เดี๋ยวมันก็อิ่มดีแหละ กินผักน้ำนะแก้ว
กินผักน้ำ
เอ๊ะมัน ว่าอันตรายบอกจะมากินผักน้ำ
น้ำลำลำ
หืม
ยอดมันไม่ได้กินต้นมันด้วย
ก็ต้องมันยอดมันก็ที่เดียวกันนะครับ
มันอ่อน ไปตัดเงาเลยบ่
คนไทยนี่เก่งเนาะกินแถวผักแหนมเนาะ แหนมก็กินได้อ่ะ อืม น่าเกลียด อืมผักแหนม
กินผัก
กินได้นี่
กินเต็มหมดเลยผักหนูผักน้ำ
เกี่ยวดีๆเด้อลองแหนมขำคอเด้อ
อ่อนจะตาย